นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณสี่โมงเย็นนะครับผมวันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดสนามนะครับผมมีการซ้อมมีการโชว์โมโตครอสนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับผมที่เปิดให้ใช้งานนะครับและวันนี้ไม่มีการแข่งขันนะทุกคนนะก็จะเป็นการโชว์จากอาจารย์เคคณบดีชนะภัยแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหานะครับแล้วก็สมาชิกชมรมของโมโตครอสสตูลนะครับมาร่วมด้วย ในการโชว์ในครั้งนี้นะครับที่เราเห็นอยู่บริเวณริมถนนริมทะเลนะครับผมก็จะเป็นชาวบ้านที่ มาดูการโชว์โมโตครอสในครั้งนี้นะครับผมจะเห็นว่า มีรถที่จอดกันอย่างหนาแน่นมากๆนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ให้ความสนใจนะครับในกีฬา โมโตครอสนะครับผมก็ มาร่วมงานกันเรียกว่าเต็มอิ่มกันเลยนะครับผมวันนี้นี่เรียกว่าหอบกันหอบโชว์กันหลายรุ่นมากเลยนะครับมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับก็เป็นรุ่นที่ใช้ในการแข่งขันจริงนะครับก็วันนี้ก็มาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับผมที่นี่นี่มีทั้ง ลายโมโตครอสและก็ลาย เขาเรียกว่าซิงเกิลนะครับผมที่ ตอนนี้ก็เป็นซ้อมของรุ่นที่อาจารย์เคไปนะครับตอนนี้ผมอยู่บนเนินสูงสุดของสนามโมโตครอสแห่งนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่าตอนนี้ชาวบ้านก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเป็นเวลาที่ชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เป็นเวลาที่ ออกมาชมบรรยากาศริมทะเลนะครับผม ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากมายนะครับที่มาเยี่ยมชมในครั้งนี้นะครับผมจะเห็นได้ว่า บนถนนเนี่ยก็จะแออัดไปด้วย ชาวบ้านหรือว่า เอฟ ซี นะครับหรือว่า กองเชียร์ที่มาเชียร์เราทีมทีมแข่งของตัวเองนะครับในการโชว์ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอบคุณโกแพรนะครับผมสสวรสิทธิ์เลี้ยงประสิทธิ์นะครับที่อำนวยการสร้างและก็ทำให้สนามแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ บางหมานอนุวัฒน์แดงนุ้ยนะครับผมเป็น คนที่เริ่มในการสร้างสนามในครั้งนี้นะครับแล้วก็ จัดให้เราได้ มีการชมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ในอำเภอบ้านเรานะครับผมนี่ขนาดยังไม่มีการแข่งขันนะครับผมรอบนี้จะเป็นการ โชว์เฉยๆนะครับผมเป็นการโชว์การ เหินเนินต่างๆในสนามเปิดใหม่แห่งนี้นะครับที่นี่เป็นชายหาดบางศิลานะครับผมเป็นสนามโมโตครอสแห่งใหม่ของอำเภอละงูนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้มาลองเวียนมา เยี่ยมชมสักครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าแวะมาละงูนะครับผมถ้าหากว่ามีการแข่งขันโมโตครอสเนี่ยอยากให้ทุกคนมาลองดูกันนะครับผม